เอาละครับที่อยู่ข้างหน้าเรานี้ตอนนี้นะครับก็คือ Neta V นะครับรถโมเดลแรกจาก Neta Auto Thailand ก็จะเป็นรถไฟฟ้าอีก หนึ่งค่ายนะครับที่ จะมาเปิดตลาดในบ้านเรานะครับราคาค่าตัวเปิดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ในสไตล์ของตัว Neta V เองต้องบอกว่าเขาเป็นรถในสไตล์ City Car นะครับ เนี่ยไซส์ตัวรถยัง คงความกระทัดรัดอยู่แล้วก็ไซส์เนี่ยก็เป็นรถเป็นไซส์ที่ใช้งานค่อนข้างง่ายในเมืองสเปคต่างๆนะครับ แรงม้าแรงบิดเนี่ย จะอยู่ประมาณ แรงบิดก่อนแรงบิดเราคิดเป็นแรงบิดกันก่อนแรงบิดก่อนนะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับแบตเตอรี่เมื่อชาร์จเต็มแล้วเนี่ย ในโหมด เอ็น อี ดี ซี เนี่ยจะวิ่งได้ไกลประมาณสามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนี่คือการ test นะครับยังไม่ใช่ยังไม่ใช่การใช้งานในชีวิตจริง ดังนั้นถ้าใครจะใช้งานในชีวิตจริงเนี่ยก็จะมี ระยะทางที่ลดลงมาจากที่ทางต้นสังกัดได้เคลมเอาไว้ตัวเลขนะครับ ด้านหน้าเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ Neta V ก็จะดีไซน์ด้านหน้าตันนะครับเดี๋ยวนี้รถไฟฟ้าจะด้านหน้าตันนะครับก็จะระบบใช้งานระบายระบายความร้อนก็แทบจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับในตัวรถไฟฟ้าแล้ว จุดชาร์จที่อยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ จุดชาร์จอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ ส่วนแรงม้านะครับเก้าสิบห้าแรงม้าแล้วก็ torque หนึ่งร้อยห้าสิบอย่างที่บอกไปแบตเตอรี่นะครับ สามสิบแปดจุดห้า กิโลวัตต์อาวแล้วก็ระยะทางสูงสุดบอกไปแล้วนะครับสามร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง พวงมาลัยเป็นแบบ rack and pinion นะครับแล้วก็เรื่องของวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ วงเลี้ยวแคบสุดแปดจุด เกือบห้าเมตรด้วยกันนะ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับดิสเบรกหน้าหลังแล้วก็เรื่องของอ่าด้านดีไซน์ไฟท้ายนะ เนี่ยดีไซน์ไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับก็จะมีโลโก้ Neta แล้วก็มี V นี่แล้วก็ด้านล่างเป็นตัว โลโก้อ่าเป็น ป้ายทะเบียนแล้วก็มีไฟตัดหมอกน่าจะเป็นไฟตัดหมอกชิ้นนี้นะครับ ภายในห้องโดยสารก็ ไม่มีไม่มีอะไรมากมายนะครับหน้าจอกลางขนาดสิบสี่นิ้วกว่าๆแล้วก็จอมาจอบอกเอ่อสถานะต่างๆตัวรถพวงมาลัยเป็นแบบสองก้านนะ เกียร์นะครับเกียร์เป็นแบบตรงนี้ เกียร์อยู่ด้านหลังนี้นะนี่ เกียร์อยู่ด้านหลังนี้นะครับ เกียร์จะไม่ได้อยู่ตำแหน่งเดิมของรถ สันดาปภายในแล้วนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี ยู เอส บี มาให้หนึ่งพอร์ตน่าจะเป็นสำหรับตำแหน่งของ เอ่อ กล้องหน้ารถนะ มีพอร์ต ยู เอส บี ตรงนี้มาให้หนึ่งพอร์ตนะ แล้วก็ พอร์ตตัวนี้นะครับ เป็นพอร์ต ดี ซี ชาร์จ ไฟฉุกเฉินที่วางของนะครับ วางโทรศัพท์ที่วางแก้ว แล้ววางที่โทรศัพท์อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกหนึ่งตำแหน่ง เท้าแขน ดู ดูงานประกอบก็โอเคอยู่นะ เบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มหนังนะครับ นี่เบาะหุ้มหนังนะ แล้วก็ เปิดฝากระโปรงมาดูนะครับ เปิดฝากระโปรงมาเรียบร้อยก็เป็นฝาปิดนะครับ เรียบร้อยทำงานเรียบร้อยมาเลย ก็ทำให้จริงๆแล้วก็จะไม่มีอะไรมากจริงๆข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็เป็นผู้แบตเตอรี่ นี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ สถานะต่างๆ แบตเตอรี่สำหรับตัวรถนะ สำหรับสัญญาณไฟต่างๆในตัวรถ อ่าครับ พอร์ตชาร์จนะครับ พอร์ตชาร์จก็จะเป็นชาร์จ เอ ซี แล้วก็ ดี ซี นะครับ เป็นแบบ Type หนึ่ง นั่นเองนะ ก็คือชาร์จธรรมดา แล้วก็ การชาร์จนะครับ ถ้าเป็นแบบ Quick Charge แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แปดสู่ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ในใช้ระยะเวลา สามสิบ นาทีด้วยกัน ส่วน normal charge ก็อยู่วัน แปด ชั่วโมง ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ เรียกว่า ไฟในตัวรถเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เบาะหลังนะ เดี๋ยวจะดูเบาะหลังหนึ่ง เบาะหลังเวลาพับออกมาแล้วนะครับ พับราบนะ แต่ว่า ราบ ราบในที่นี้หมายถึงว่ามันตัวตัวเบาะพับราบแบนจริง แต่ว่า ก็ยังเป็นพื้นต่างระดับกันอยู่ นี่ พื้นต่างระดับนะ ระหว่างเบาะกับตัว ตัว ตัวด้านหลัง ทรังหลัง แล้วก็นี่ จะเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับ จะเป็น ชุดปั๊มลม แล้วก็ จะเป็นน้ำยา แล้วก็เป็นชาร์จแบบ portable charge เบาะนั่งหลัง อ่ะ เบาะนั่งหลังหน่อย นั่งหลังก็ค่อนข้างที่จะ แน่นๆหน่อย ถ้า ถ้าคนตัวคนข้างหน้านั่งตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มี Type A มาหนึ่งพอร์ต ที่วางมือถือ ความสะดวกสบายนะ ความสะดวกสบายในการนั่งนะครับ ต้องบอกว่า สำหรับผมที่ตัวไซส์ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เนี่ย ประมาณหรือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ พื้นที่เหนือหัวก็เลี่ยนๆนิดหน่อย เกือบถึงหัวนะครับ ก็นั่งได้ พอนั่งได้นะครับ พอนั่งได้ บอกไว้ก่อนว่าพอนั่งได้ แต่ว่า หมอน อ่ะเนี่ยครับ เบาะตอนหลังของ Neta V นะ นี่ผมกลับกล้องมาให้ดูแล้วว่า เนี่ยพอมาพอมาเป็นพอผมเป็นคนนั่งเนี่ย ไซส์จะประมาณนี้เลยเนี่ยเหลือก็ ไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือพูดกันเลยเนี่ยไม่ถึงหนึ่งฝ่ามือแล้วก็ อย่างที่เมื่อกี้ก็เห็นว่าในตัวของ เอ่อ การนั่งเป็นยังไงนะก็ เบาะเอ่อหมอนหมอนรองหัวเนี่ยก็โอเคนะ โอเคอยู่นั่งได้เลยครับ แต่ว่า เวลายังไม่ได้ลองว่านั่งทางไกลแล้วเนี่ยนั่งเป็นยังไงนะ โดยรวมแล้วถือว่าดี อ่ะตัดกลับมาดูเนี่ยข้างหน้าก็จะเหลือประมาณนี้ แล้วก็ ถือว่า อ่า จุดที่เจอกันอีกหนึ่งจุดก็คือ จุดที่อยู่ระหว่างเบาะกับจุดเสาเสาบีเนี่ยมันค่อนข้างใกล้กันนะครับ ประมาณหนึ่งคืบผมเนี่ย นี่นี่ประมาณหนึ่งคืบเนี่ย คือเข้าออกก็ถือว่าติดขัดไหมไม่ติดขัดนะเวลาเข้าออกแต่ว่า ก็ใช้ความระมัดระวังในการเข้าออกนะครับเพราะว่าระหว่างช่องเนี่ยจะค่อนข้างแคบนั่นเองนะ เบาะนั่งก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษเป็นเบาะหนังครับแต่ว่าก็จะเป็นปรับมือทั้ง ทั้งคนขับแล้วก็ทั้งคนนั่งนะครับ อ่าครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Neta V นะครับรถไฟฟ้ารุ่นแรกของ Neta Auto Thailand ที่จะมาทำตลาดในบ้านเรานะครับพร้อมส่งมอบอย่างเร็วที่สุดในช่วงปลายปีนี้นะขอบคุณ Neta Motor Neta Auto Thailand นะครับที่เชิญทีมงาน GT-R MAXX เข้ามางานเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ